ภาษาไทยนี่เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายมากๆไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลยในการประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันง่ายมาก เป็นศาสนาที่มีความละเอียดละออ เป็นสมาธิที่เข้าใจว่ารู้จักความเพียงพอความพอดีความสมถะสันโดษนี่มันง่าย เนี่ย เพียงแต่พวกเรามันทะเยอทะยานมันด้วยความอยากได้อยากเป็นอยากมีของตัวเองจนลืมตัว แบบนั้นเข้าวัดก็อยากได้บุญไม่รู้บุญอยู่ไหน อย่างนี้ไม่ต้น ทำดีกับคนอื่นก็อยากได้ดีจากเขา อยากได้รับคำขอบคุณจากเขา นั่นน่ะมันลืมตัวไป แสดงว่าไม่ได้เป็นผู้ให้ซะเลยฮะ ก็เป็นผู้ขออยู่ตลอดเวลาขอความรักขอความเข้าใจ ขอคำขอบคุณเนี่ยมันแบบเนี้ย จิตใจมันก็ว้าวุ่นอยู่ตรงนั้นนะมันไม่หาความสงบสุขให้กับตัวเองไม่ได้นะ เพราะจิตใจมันไม่รู้จักพอ นั่นแหละเวลาบัณฑิตสอน บอกชี้นำแนวทางให้ก็บอกรู้แล้วเข้าใจแล้วที่รู้คือรู้ด้วยความจำ พออ่านมาเยอะฟังมาเยอะเห็นมาเยอะ เมื่ออ่านมาเยอะฟังมาเยอะเห็นมาเยอะก็เข้าใจว่าตัวเองรู้ รู้จริงแต่ว่ามันไม่รู้รู้แต่มันไม่ฉลาดที่จะไปแก้ปัญหาตัวเอง นั่นแหละมันเป็นแบบนั้นนะ